นี่เนาะครับเนาะน้องที่เฮาสิสูบมื้อนี้นะครับ สั่งสั่ง โอ้ยปลาตัวไงนึง อู้พี่น้อง
มีอย่างไรแต่ว่าป่าตัวนี้ไหม
เบิ่งที่เราอู้ เอา แค่หอมครับผม นี่ หนึ่งอย่างเสร็จไปแล้วครับ มาครับพี่น้องทุกคู่ทุกคนมากินข้าวน้ำกันครับผมก้อยปลาต้มปลาลาบปลาครับมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับอีสานออกหากินของเฮาครับผมสิพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะมาสู่ปลากับตกเบ็ดครับสาวๆกับญาติพี่น้องกลับมาจากต่างจังหวัด มื้อนี้ก็ได้มาร่วมโตกันแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคู่ทุกคนครับผมขอให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศบ้านเฮา แล้วก็มีนาน่าเนาะกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาเล่นบ้านเนาะมื้อนี้เฮาก็มาร่วมโตบอกง่ายๆคือญาติๆมาร่วมโตกันอยู่ หัวไร่ปลายนาคือเก่าครับผมอันนี้ก็สวนเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง ไปเรื่อยๆเนาะครับสวนที่ลุงมันเฮ็ดไว้อันนี้เป็นหน้าของลุงเนาะแล้วก็มาสู่ปลาตอนนี้กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเอาเบิ่ง มีอาอูครับ เพิ่นกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่เนาะ
แม่นๆกำลังก็ ใบอ้อย่อคู่อยู่ครับ
เดี๋ยวจังไหนนะครับก็ เข้าไปรับชมในโตคลิปก่อนจะเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามหรือว่าคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานออกหากินของเรากันด้วย เอาละครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับเดี๋ยวพามาตกปลาต่อนะครับเมื่อกี้ไปสู่ปลาครับสู่ปลาทิ้งไว้น่าจะ ใช้เวลานานอยู่ครับ 6-7 ชั่วโมงพุ่นละ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ3 โมงเช้าครับผมเดี๋ยวตกปลากันเอาอาหารก่อนเนาะครับเนาะ นี่แหละเดี๋ยวญาติพี่น้องเพิ่นก็สิลงมาแต่ว่าตอนนี้เฮาก็มาตกปลาก่อนชิงเลี้ยวนี่นะครับเตรียมของแล้วเรียบร้อยครับผม ไปลงเบ็ดกันเนาะครับเนาะไปพี่น้อง ลมเย็นๆครับตกปลาหนอง โอ้ย ลมเย็นดีหลายครับผมตอนนี้ บรรยากาศธรรมชาติครับ มา เดี๋ยวลงเบ็ดกันครับ มาเบิ่งกันครับผมว่าจะเป็นจังได ปลาเขาสิได้ปลาหยัง เตรียมตัว
ปากข้างในตัวนึง
เอาแล้ว
เอาละ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วตัวแรก
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยตุกไงนึง
สู้ตัวแรก
อุ้ยโอ้ย
แหกมันตัวนี้ตัวแรกอะ
โอ้ย เอาเนี่ยกระสั่งกระสั่งกระสั่ง
ไปเดี๋ยว
โอ้ยปลาตุกไงนึง โอ้ยอย่าฝ่าไปเด้ ไอพี่น้อง <laughs> เอ้ย เอาแล้ว
มื้อแรงยังกินยังว่า
เอาลงเอาลงน้ำลงน้ำโอ้ตายโอ้ย
อยู่ไสล่ะ
นี่เดี๋ยวนี่มันบโคน้ำเลยโอ้ยตกไงนึง
ไปหยังเหรอ
ไปยังวะนี่
ไม่ไก่เนี้ย
ไปเลี้ยงบ่จ๊ะ
โอ้
อุ้ย
ย้ำถึงอยู่บ่
เอาโอ้
เอ้ามันก็ออกไปไกลสิโยน
มันแห้งมันไหล โอ้ย
โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
โอ้
มาคอที่นี่
เจ้า
บโคแล้ว
ผมว่าเพี้ยนนี่เพี้ยนนี่เพี้ยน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 
โอ้ ย เร็ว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 
โอ้ยอีดี
มาเพี้ยนเพี้ยน
โอ้ย โอ้ยปลาแสบด้วยนั่น
บ่ถึงเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าฝ่าวเด้อโอ้ย ปลาติโถ
โอ้ยปลาตะเพียน
โอ้ย
เพี้ยน
เอ้ย ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เว้ย
คือว่าสาวเขาเหี่ยว
มันสาวอะไรอันนี้บ่มีลอก เดี๋ยว
ว้าย
มันเหมือนแบบสาว
อ้าวไอ้กูก็ว่าอยู่
มันเป็นแบบสูกับปลาตักตักก็เอาตักตัก
แม่นอยู่เนาะ
เดี๋ยว
เอ้ยผูดไปเขาผูดเอาเนี่ย้
โอ ย
ตายละอดีตก็ตานน้ำ
เออ เอาลงจุ่มน้ำเอาจุ่มน้ำไหม
เออ
เออจุ่มน้ำเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นให้มันลอยขึ้น มาแล้ว
เมื่อยซะก่อน
เมื่อยแล้ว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 
มาแล้ว งัดมาแล้วมันบกเมื่อยไง
โอ้ตัว
เออนั่นนี่เอ้า
ลูกว่ะ
ส่วนเอา
เขาวันนี้
ส่วนเอาไง พี่น้อง ตัวนี้ อุ้ย
โลกวัวโลกวัวตัวนี้
ตัวนี้ตัวละบัวว่าล็อกโลเอาขึ้นมาขึ้นมา ผุนเอาขึ้นบ้างบ้าง
เดี๋ยวเด้อ
นี่พี่น้องครับผมตัวแรกของเราแหกมันครับ
โอ้ยมันขึ้นได้บ่มัน
โอ้ย
ตายดิเหยียบมันแตก
ไปครับผมไปเบิ่งปลากัน อู้พี่น้อง สวิงกับไงจนเต็มเลย ตัวนี้ เดี๋ยวเอาเบ็ดออกก่อนครับ กินใส่ไข่อยู่ยังอยู่ จะออกให้ขาหน่อยอยู่บ่นะ
โอ้น้ำบ่ได้กินซะเนาะบาดนี่ใส่เอาหยังใส่ละบาดนี่
โอ้โอ้ลง
เอาหยังมาใส่
ใส่กับเขียนบุกไงพี่น้อง อ๋อปลาตะเพียน ตะเพียนไง หากินมานเถอะวะ <laughs> ไปพี่น้อง เบิ่ง
หากินหยังบ่มันอยู่
<laughs> เอาเดี๋ยวไปเบิ่งเมนูเฮาเสียดหยังกันเนาะครับเนาะตัวใหญ่ตัวนี้
ให้จอดจอด
โอ้ย
อุ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย
เขามีผลงานแล้วเขามีผลงานแล้วพ่อแม่เขามีผลงาน
อุ้ยบ่เป็นหน่อยตัวนี้
ผมไม่เขา
แล้ว
อุ้ย
เอาแล้ว
เขาเล่นผลงานแล้ว
บ่เป็นหน่อยตัวนี้
ปลาซิวอ้าวบ่
มายังวะ
ปลาซิวอ้าว
เอาคือบ่จับกระสั่งนะตะไอ้ทีมงาน
แล้วตาเคยจับจับจับไปตอมจับคุณ
เอาแม่โจแม่โจโจ
โอ้ยบ่เป็นหน่อยเลยบ่ขึ้นเลยอุ้ย
โจสั่งโจ
โอ้ยผมไม่เลย
เอาแม่โจแม่โจ
สุดท้ายเป็นปลาแข็ง
อุ้ยเบิ่ง ตัวปลามันเอาไอ้มันก็ออกได้อีกอุ้ย
โอ้ยไปไหนไปไหน
ยับอีกโจ
เอานี่ออกอุ้ย
โอ้ยหลุด
อ้าวโถ่
โจหมุนอีกโจ
อันยังออก
หมุน
เอาหมุนนั่น
ดึงออกดึงออกดึงออก
หมุนหมุนตรงกลางอ่ะ
ดึงออกอีก
หมุนจังไงล่ะ
ไปอีโซกได้ป่ะโอ้ย
เออนั่นละ
โอ้ย เอาขึ้นโอ้ย
โอ้ยจอ
โอ้ย
โอ้ยครับอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ เออ
ใจเย็น
เขามีประวัติแล้ว
โอ้ย
โจดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมามึงจะตกน้ำหรอก
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว พูดเพราะๆพูดเพราะๆเราออกรายการสดอยู่ โอ้ย
พอเขาบอกอีสานออก
ไปอีโซกหรือไปยังเนี่ย แม่เอ้ย
ปลากระหู ไอ้เดี๋ยวนี้
นี่
แขน
มันบ่ขึ้นที่ผามตัวใหญ่แห้ง
โลกกวนแล้ว
โอ้มันบ่ได้เป็น
อู้ยว่าตะโลตัวนี้
นี่โน่เห็นอะไรหรือเปล่า
อู้
ปลาหรือเปล่า
อู้ยา
โอ้ยลงลงลง
ตะขั้นระเบิดทนได้อยู่นี่
ปลา
อู้ มันต้องสู้กันแล้วต้องใจเย็นใจเย็น
fish
ดึงค่อยๆดึงค่อยๆค่อยๆดึงไอ้จอยมึงเอายกขึ้นก่อน
ใจเย็นเพราะมันสูอยู่ เดี๋ยวนะใจเย็นครับใจเย็นอู้
เมื่อยก่อน
น้ำเลิกอยู่บัดนี้
อู้คือแห้งไรแต่ว่าปลาตัวนี้ไหม
อู้เฮ้เบิ่งที่ละอู้
โอ้ยจูจู
กูอีจู
กูอีจู
อยู่คุยอยู่อ๋อ
เกือบ2 โลว่าตัวนี้สั่งเรือ
อู้
โอ้ตัวนี้มันแห้งไรปะนี้สิบ่2 โลตัวนี้
อู้ ป้าติโถ
ต่อยก่อนพ่อแม่บอกต่อยก่อน
ท่านผู้ชมรอก่อนนะครับตัวนี้โอ้ยอย่า
ไผ่จอดเลยครับ
หักโอ้ อย่าเด้อ
เขาไปเขาไปดีเขาไป
บอนี่อู้มันสู่แห้งบ่ได้
มันไผ่ มันไผ่จอดเลยครับเขาก็ว่า
ตัวใหญ่ โอ้
โน่นอย่าไปแก้นะครับ
ใจเย็นนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน จะเอาขึ้นให้ดูครับ เออจุ่มน้ำไปเลย
เจอผมยก
โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็น
โอ้ยเอาล่ะ
เดี๋ยวดู
นี่มาเนี่ยมาแล้ว นี่เอาเลย
โอ้ยตัวนี้
ใจเย็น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 เย็นลูกเย็น
นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้อย่าอย่า
ปลา fish
อย่า
fish
กา
โอ้
แปลว่าปลา fish
เอ้ยนี่คนหอมแม่นแม่นคนหอมนี่
ครับ
ไอ้ของแท้ป่ะเนี่ย
อดว่านี่ถอ
เดี๋ยวโอ้
โจถือโจถือ
อย่าไปอย่าไปลูก เอาจมลงน้ำเลยโจย่าสีเรื่องเขามาให้ โอ้ฟังเสียงสิล่ะ
บาดเจ็บไปแล้วคุณเนี่ย
ตัวไหนมันสิมือเศร้าเมื่อย
อย่างไร
มันไม่หน่อยไอ้ตัวนี้ บุดาเบิ่งค้างติล่ะ โอ้
ย
ทอตัวเอาก็บอกโจบ่
นาน
พี่กายนี่เอาก็บอกโจถามบอกโจ
นั่งอยู่บ่
4 โลกว่า
ว้าวติโต
มันมีท่านั่งแล้ว
ชนะให้เด็กก่อนมาพ่อแม่
โอ้
นี่มันมามันมาได้นี่มันมาได้ มันมาได้
มาแล้วโจโจโจ
โอ้ยปลา
โอ้
ปลานวลจันทร์
จำนวนจันทร์อีศพหรือหยัง
จันกะลาบเป็ด
โอ้
เหี้ยงไรเลย
โอ้ยเอามาอยู่ได้ซ้ำ
โอ้ยเสียนปักหามเลย
โจดีมาลงนี่ดีกว่าบ่มันจังมีบักอายสิเรื่องเขามาให้นี่
เอามึงก็ถอยหลังเขามาที่ล่ะ
บ่มัน
บ่มันนั่น
มันอันนั้นไปเองสู่แห้งบ่ได้เบ็ดสิพัง
ไม่มัน
เออนี่ละ
โอ้ย สิ่งเดียว นี่ท่านผู้ชมครับผม อู้จนเจ็บแขนเลยเด้ออย่างนี้เด้อ
ดึงแห้งไอ้ป่า
เออนี่มันมาได้มาได้
โอ้ยมันบ่ถึง
เดี๋ยวใจเย็น
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง
ยังว่าถอยเขามาพี่โคตร
มันถอย
ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
เออ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ไม่นี่
ว่าคืนแห้ง
โอ้
แบบที่เขาเอานั่นนะ
มาขึ้นมาพี่
แบบที่เขาเอาก็เป็น
โอ้ย
ขึ้นเลยเอาช่วยกัน
อ๋อติโซ่พี่น้อง
มันมีทาเนาะ
โอ้เต็มแล้วครับเออเดี๋ยวเบิ่งเบ็ดนะเบิ่งเบ็ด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 
สามเจ้านั่น
เจ้าเป็น
เอาปลดปากเบ็ดก่อนครับ
โทรศัพท์เป็น แม่น
ปลดปากเบ็ดกัน
3 โลโบอยู่เลย
โอ้ปลาตัวนี้พี่น้อง อ๋อติโซ่
ทายไว้ แปลซิ่งมาแปลซิ่งมานี่นะ
เอากันใส่มือเนี่ยกับ
พี่น้อง
เนาะปลานี่นะ
ยิ้มเลย
ขออนุญาตปลดเบ็ดก่อนครับเดี๋ยวจะเอาออกมาให้เบิ่งว่ามันใหญ่ ซ้ำใดครับอ๋อติโซ่
โอ้ยเสียเอา
นี่ไหม
อ๋อเห็ดลาบซุป
แม่น ด้วนครั้งที่สามแล้วน้ำเดือดๆนี่เอามาลงนี่
มาครับพี่น้องมาก่อยปลากันครับผม
ปล่อยที่ละเจ้า
พี่น้องมาครบแล้วก่อยปลายังไม่แดงครับ
นี่
พริกมาข้าวคั่วมา
เฮ็ดที่ละบัด
นี่พริกข้าวคั่ว
แต่ละคนยังไม่คือรถคืออยู่
ปรุงนะครับ จะปรุงใส่พริกข้าวคั่วหอม
เนี่ย
ผงนัว นี่ข้าวบอก นี่คือการแกะถุง แกะเนาะแกะใบเนาะ ลูกทุ่งลูกทุ่ง ลูกทุ่ง เอาคั่ว พริกครับ น้ำปลา และผงนัว คาดว่า น้ำปลาครับผม
นี่ลุงเจ้าอยู่พี่ นี่ ยินว่าลุงเจ้าอยู่
ผงนัวครับผม นี่ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ข้นครับผม
แรกสิเป็นมาเด้ฝากลูกเด้อ สาย
อู้หอมแห้งครับหอมกับขัวเข้าพริก
แม่นเฮ็ดยังกินแซ่บเลยลูก เป็นยังไงก็เฮ็ดแซ่บ
อย่าปรุงหลายครับเดี๋ยวมันสิผิดเพี้ยนสูตร มากปุ๊บ ชิมครับ
เป็นยังไง
โอ้แซ่บสุดยอด
ว่าแซ่บก็ว่าแซ่บแม่นบ่
แต่หอมครับผม หนึ่งอย่างเสร็จไปแล้วครับ อันนี้ก้อยปลา
มันบ่ทันเสร็จเด้ อย่างน้อย
อ๋อพริกล้อ
นั่นคือเขาใส่พอดีแต่ปัญหานี่ เขาใส่พริกสด
นี่
ปิดขวดแน่
โซ นี่ครับผม
นี่
ปรุงนานนิดหน่อย
นี่ เอาเท่านั้นล่ะ
ครับผม ไป
เหลืออีกลาบบัดนี้
เดี๋ยวลาบเดี๋ยวดาบมากิน ลุงกับหลานครับนี่ต้มเฮ้า โอ้ยคำแน่เด้อพี่น้อง ต้มปลาหัวปลา ไปครับไปกินข้าวน้ำกัน แห้งมันสีเละครับ หอมแห้งครับตอนนี้
บ่มีเละ คัน หมูแดง
เฮ็ดสไตล์เดียวกันแต่ว่าตัวนี้ใส่บักนาวเนาะครับเนาะตัวอันนั้นใส่
ลาบโอ้เว้าลาบแม่นบ่ ลาบก็บ่มี ซิมซะก่อนเด้ พอมันออกเข้มอยู่ได้
มาครับพี่น้องทุกคู่ทุกคนมากินข้าวน้ำกันครับผมก้อยปลาต้มปลาลาบปลาครับมื้อนี้
ปากกันแน่งก็
มา
โอ้ยพักเขาโอ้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 
โอเคโอเคมาครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผู้ใดโอ้ย บรรยากาศบ้านเฮา
มีหอดผักแผ่วเนาะ
วุ่นวายใส่ของบ่อยบาท
นั่นน่ะอาจจะบุญว่าในจักน้อยหนึ่งนี่แหละครับบรรยากาศปีใหม่ร่วมญาติพี่น้อง
โอ้มากินข้าวนี่เนี่ยคือกินแต่เราเลย
เอาก็เอา
เออไม่ก็กินนี่กินมันเข้า รถไถลงมา
ขอสักคำ
ทำยังไงได้เจ๊อ้อย
ขอคำใหญ่มากโก
เดี๋ยวไปหาแก้วเบียร์ก่อน
อ้อยปลาน่ะบ่ปลาตะเพียนใหญ่
นี่ครับ ทีมงานบ้านเฮาอีสานออกหากินของเฮานะครับเนาะ
ปลานวลจันทร์
จะได้ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเนาะไปกินข้าวน้ำกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอีสานออกหากินของเราก็ขอลาไปกับ นี่แหละครับญาติๆในวงการกินข้าวคือเก่านี่แหละครับผมร่วมญาติกันโสเสโสเส ต่างคนต่างมานะครับก็มีเรื่องเบาอิหยังคุยกันหลากหลายนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับอีสานออกหากินขอลาไปก่อนนะครับกับ นี่แหละครับผมบรรยากาศมีความสุขในการอยู่การกินการหากินของเรามื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ